เมื่อกี้ขับรถเข้ามาตึกสวยมาก นี่คือศูนย์เบนซ์เหรอ
ใช่ที่นี่คือศูนย์เบนซ์เพราะว่าวันนี้น้องจะพาพี่ให้เอารถมาเช็คระยะเพื่อที่เราจะได้ออกทริปปลายปีกัน
อ่าฮะ โอเคแล้วน้องนัดเรียบร้อยแล้วเหรอครับ
เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เขาสามารถทำทุกอย่างผ่าน Line แอดได้ก็คือ
อ่า
add Line เลย @benzbkkgroup นะคะ แล้วก็ระบบจองเราก็จะเข้าระบบเขาไปเลย แต่จะบอกว่าวันนี้จะเป็นการเอารถมาเช็คระยะที่เพลิดเพลินมาก เพราะว่าตึกนี้หน้าตาเหมือนออฟฟิศเนอะแต่จริงๆ
อือฮึ
ข้างในก็คือสวนสนุกดีๆนี่เอง เดี๋ยวไปดูกัน
อืม ให้เดาว่าข้างในต้องมีอะไรซ่อนที่พี่ต้อง
ค้นหา
ค้นหาไป
ปะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนัดหมายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะได้ค่ะนี่เอารถมา
เอา เรียบร้อยค่ะ
service นะคะเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวคุณจ๋านั่งรอเจ้าที่ด้านนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีของว่างแล้วก็มีเครื่องดื่มให้คุณจ๋าเลือกทานเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ชอบตรงนี้
ค่ะ
ขอดูค่ะ <laughs> เชิญค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะด้านนี้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เขาเป็นแบบคาเฟ่เป็นบาร์จริงจังเลยอ่ะ มีไอติม มีอาหาร
อือฮึ
มีเครื่องดื่ม ซึ่งจริงๆ เวลาเราเอารถเข้าศูนย์อ่ะ เราก็ขอแค่นี้นะ แต่ได้ข่าวมาว่าที่นี่เขามีมากกว่านี้อีกเยอะมาก เดี๋ยวกินกาแฟก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวกินกาแฟก่อนเดี๋ยวต้องไปดู
อยากรู้เลย
เอาล่ะ
เอาละ
มีเวลาว่างเราก็ดูรถก่อน
ออกแบบโซนโชว์รูมข้างล่างสวยมากอะดีไซน์แบบ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ็ดดี้ครับผม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะคุณเอ็ดดี
ยินดีครั้บ
ครับ
ตรงจุดตรงประเด็นมากเลย
<laughs>
<laughs> ครับ
ถ้าจะมีใครสักคนที่จะพาเราเดินดู
ยินดีมากๆครับผมยินดีมากๆได้ครับงั้นเดี๋ยวผมวันนี้ขออนุญาตนำทัวร์ด้านหน้าเนี่ยเราจะมีรถทุก
อยากดูจังเลยค่ะ
segment นะครับ
ค่ะ
โชว์ให้กับลูกค้าดูนะครับก็จะเป็นรถที่เป็นไฮไลท์ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นรถรุ่นใหม่ๆมีครบทุกสีทุกรุ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รถแปลกๆหายากๆมาหาที่นี่ครับมีแน่นอนครับ
นี่รถอะไรที่พิเศษสำหรับโชว์รูมตอนนี้แหละครับที่มีอยู่
ตอนนี้ก็จะเป็นตัวทางด้านหน้านี่เลยครับเป็น EQS ครับ
โอ้ยไม่เคยเห็นเลย
<laughs> ใช่ครับ
EQS อันนี้คือ
เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ครับจากค่าย Mercedes-Benz นะครับ
หล่อจัดจริงอย่างที่พี่เปิ้ลบอก
นะ
ตอนนี้คือในลายผลิตของเบนซ์เนี่ยก็คือเป็น
เลยอะ
EQS นี่แหละที่ออกมาในประเทศไทยที่มีอยู่ระยะการวิ่งเป็นไงบ้างนะครับเราต้องอยากรู้นะรถไฟฟ้า
ใช่ใช่เวลารถไฟฟ้าชาร์จทีหนึ่ง
ตัวนี้ Mercedes-Benz เคลมไว้นะครับอยู่ที่ 770 กิโลเมตรครับ
โอ้
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ชาร์จหนึ่งครั้ง
นี่ถึงเชียงใหม่สบายสบายเลยเนี่ยทีเดียว
700 เป็น
สบายสบายครับ
ชาร์จทีเดียวเราพุ่งถึงเชียงใหม่เลยเหรอคะเพราะว่าตอนเวลาเราขับรถไฟฟ้าเราจะห่วงเรื่องการขับรถออกต่างจังหวัดไง
ถึงเลย อ่าฮะ
ถูกต้อง
แต่ถ้า 700
อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ
เปิดยังไงจ๊ะฮัลโหล
พูดคำว่าฮัลโหลเหรอแล้วมันก็ออกมาเหรอ
บ้า ไม่ใช่เขากดมา
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ถ้าช่วยนี่อะไรคะทีวีจอยักษ์เหรอคะ
ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่ชั้น 2 เรารู้มาว่าข้างบนเนี่ยเป็นที่เก็บรถของ AMG มีหลากหลายเลย เห็นบอกว่ามีทั้งรถ SUV มีทั้งเป็นพวก C Class E Class แล้วก็มีรถสปอร์ตด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าทางเขามีเก็บรถอะไรบ้าง ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นรถ GLS 53 ภายในนี่จะเห็นว่ามันมีเป็นเหมือน bucket seat เลย ก็คือ AMG เนี่ยเป็นชุดแต่งของเบนซ์นะครับ ก็คือจะมีทั้งเป็น Aero Part มีเป็นเบาะ แล้วก็มีเป็นล้อต่างๆ ซึ่งโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ AMG ทั้งหมดนะครับ คือจะ collect ตัวชุดแต่งของรถเบนซ์เนี่ยมารวมไว้ที่นี่ ใครที่เป็นสาวกของ AMG อยู่แล้วนะ อยากให้ขึ้นมาดูที่ชั้นนี้ รถเบนซ์รุ่นพิเศษเยอะมาก คันนี้ทีเด็ดเห็นแล้วแบบโคตรว้าวเลยก็คือเป็นรถเบนซ์ตัว GTC Roadster นะครับ คันนี้ราคาให้ร้อยคือ 17 ล้าน คู่ควรไหมคู่ควรสวยมากข้างในไม่รู้ว่าจะสปอร์ตกว่านี้ได้ไงอีกแล้ว
ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ครับพี่เปิ้ลครับ
ครับพี่เอ็ดดี้
นี่กุญแจครับพี่เปิ้ลลองสตาร์ทดูครับ
ขอให้สตาร์ทได้เฉยนะพี่นะ
สตาร์ทได้เลยครับลองดูครับ
<laughs> โอ้โหเสียงอ่ะ เราแต่ขนาดนี้แล้วสักวันต้องเป็นของเรา
เอาละค่ะ ตอนนี้ที่พี่เปิ้ลแอบดูรถอยู่ข้างล่างจ้ะก็ขึ้นมาที่ชั้น 8 เป็นส่วนที่เรียกว่า Sky Lounge ค่ะ นี่คือไม่ใช่คอนโด อันนี้คือศูนย์รถ เวลาที่เราเอารถมาเช็คระยะ ที่เมื่อกี้คิดว่านั่งทำงานข้างล่างดีแล้ว ทำงานข้างบนก็จะมีเค้ก มีเครื่องทำกาแฟ สวยงาม และที่ถูกใจจ๋าแบบที่สุดที่สุดรู้สึกว่าวันนี้ยังไม่ได้ออกกำลังกาย แต่ต้องเอารถเข้าศูนย์ฟิตเนสค่ะ เทคโนยิมจ้า ลูกค้าทั่วไปสามารถขึ้นมาใช้ได้ ถ้าสมมติ HA บอกว่ารบกวนรอรถสัก 3 ชั่วโมงนะคะ วิ่งจ้ะ ออกกำลังกายจ้ะ ยกเวทจ้ะ หากคุณปวดเมื่อยในช่วงที่เราเช็ครถ เราก็สามารถนัดหมอนวดค่ะ สวยงาม tasteful มาก ดูสะอาดสะอ้าน สบายใจยิ่งกว่าร้านนวดใดๆ สวยมากขอถ่ายรูปประทับใจจ้ะ และหากมีปัญหาว่าต้องเอารถเข้ามาเช็คแต่ติดประชุมยังไงคะ ชั้นบนค่ะ นอกเหนือจากที่เป็นโต๊ะด้านนอกนะคะ เราก็มีห้องประชุมอยู่ 4 ห้องเลือกได้ อันนี้เป็นอาวองการ์ดต่อสาย present งาน พูดจาพูดคุยประชุมอย่างเป็นส่วนเนื้อส่วนตัว
ตรงนี้เป็นชั้น3ครับพี่เอ็ดดี้เป็นส่วนของอะไรนะครับ
ก็เป็นโซนพิเศษอีกโซนหนึ่งครับ เป็นโซนของรถมือสองใช้แล้วคุณภาพดี เพราะที่นี่จะมีรถให้เลือกมากกว่า 60 คัน คุณภาพนะครับ บวกสภาพแล้วก็เลขไมล์น้อยมาก
อืม
ครับ เราเน้นเลยฮะว่าต้องรถไม่มีตำหนิ เงื่อนไขของรถที่จะเข้ามาเป็น certify ได้นะครับ ก็ต้องเป็นรถใหม่ที่มาจาก เป็นประเทศไทย
ครับ
มีการผ่านใช้แล้วโดยลูกค้าหรือเป็นรถ demo นะครับและปลดระวางนะครับก็จะนำกลับเข้ามาขายให้กับลูกค้า
อือฮึ
ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีการตรวจตามมาตรฐานนะครับด้วยคอมพิวเตอร์ รถต้องไม่มีตำหนิต้องไม่มีการชน เข้ารับการ service ตรงตามรอบ
อืมไม่รู้ว่ารถใหม่รถเก่าอ่ะเรามาจอดอย่างเงี้ยบอกว่าพี่เนี่ยรถออกใหม่พี่ก็เชื่อนะ
เกอร์หน้าจอยังไม่ได้แกะเลยครับ
โอ้โห สุดยอดโอ้ยคันขาวนี่สวยมากเลย
ใช่ครับ
AMG โอ้
สวัสดีครับคุณตามครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณเปิ้ลสวัสดี
ขออนุญาตแนะนำ
ครับ
ค่ะ
พี่เปิ้ล
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่ ตวงรัตน์ ลิขิตพฤกษ์ครับกรรมการบริหารบริษัทเบนซ์ BKK Group ของเราครับ
อ๋อสวัสดีครับ
เรียกสั้นๆว่าตับก็ได้ค่ะ
ครับฝากเนื้อฝากตัวครับ
โอ้ยนี่มาอาจยินดีมากๆค่ะ
<laughs> รถมาเข้าศูนย์ครับแล้วก็เมื่อกี้ทางพี่เอ็ดดี้ก็พาเดินดูชั้น1ชั้น2ชั้น3แล้วฮะโอ้โชว์รูมอลังการมากครับสวยงามของเยอะมาก
อ๋อขอบ คุณมากๆค่ะ เห็นพี่เปิ้ลนำรถเข้ามา service แล้วปกติเนี่ยเราไม่ได้เปิด
ครับ
service ให้ลูกค้าเข้าไปเดินชมรถ วันนี้ถือว่าพี่เปิ้ลมาแล้วก็อยากจะไปโชว์ว่าอุปกรณ์ที่เรามีครบเนี่ย
อ่าฮะ โอ้ยรบกวน ครับ
มีอะไรบ้าง
โอ้อยากดูครับ
เพราะข้างบนของเราเนี่ย
รบกวนเลยครับ
ค่ะเรามาถึงชั้น 5 นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ service ที่รับเรียนแจ้งไป ตรงนี้เนี่ยชั้นนี้เราจะวิเคราะห์รถที่เป็นในเชิงของเทคนิคมากขึ้น
ครับ
ไฟฟ้ามีห้อง overhaul แล้วก็จะเป็นพื้นที่พิเศษก็คือโซนพื้นที่ AMG Car
อืม
ซึ่งตรงนี้เราก็จะเป็นช่องพิเศษไว้สำหรับรองรับรถพวก GT
ครับ
รถ G Class ที่เป็นรถAMG เลย
ครับ
รถสปอร์ต roadster ที่โหลดเตี้ยเพราะว่าลิฟท์ที่เราใช้เนี่ยก็จะต้องกดได้ต่ำกว่ารถทั่วไป
ครับ อ๋อ AMG
ก็เลยจะเป็น ช่องซ่อมพิเศษที่เราทำขึ้นมา
ครับ ครับช่อง service มีกี่ช่องนะครับชั้นนี้
ทั้งหมดประมาณ 36 ช่อง
36ช่องแล้วโอ้โห
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าชั้นนี้หลักๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 16-18 ช่องแล้วก็แต่ละชั้นเราจะมีช่อง
ครับ
QC ฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ทุกๆคันที่เราซ่อมเสร็จแล้ว
ครับ
ก็จะต้องผ่านการ QC ก่อน
อ่าฮะ
ว่าลมยางทุกอย่างได้มาตรฐานก่อนที่จะนำรถไปล้าง
ครับ
แล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้า
ครับ อืมตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น
วัน 6 ค่ะเป็นชั้น
อ๋อ
Body and Paint หรือว่าเป็นศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง
ครับ ครับ
ก็อย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ที่ BKK เรามีทั้งหมด 5 ตู้นะคะรองรับเนี่ยการเข้าบริการลูกค้าได้มากกว่า
ครับ
300-400 คันต่อเดือนเลยตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นอย่างห้องนี้จะเป็นห้องที่ช่างเนี่ยกำลังพ่นกันชนชิ้นส่วนอยู่
ครับ
ห้องนี้นะคะเราก็จะมีเป็นห้อง Infrared Arm นะคะที่สามารถที่จะซ่อมแผลเฉพาะจุดได้ตรงนี้เนี่ยเรามี
ครับ
service ให้บริการลูกค้าเนี่ยสามารถซ่อมรถเนี่ยถ้ามีการซ่อม 1 ชิ้นหรือ 1 แผลเนี่ยสามารถซ่อมเสร็จภายใน
อือฮึ ครับ
2 วัน
อ่า
ก็คือเข้าวันนี้เช้ารับพรุ่งนี้ตอนเย็นได้เลยใช่เพราะขอเวลาสัก
โหเร็วมากครับ
2 วัน
อืม
สำหรับลูกค้าคนพิเศษของ Benz BKK Group ค่ะ ดิฉันขอเสนอ VIP Lounge ค่ะ ห้องนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเราเป็นลูกค้าของที่ Benz BKK Group ใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะนัดเพื่อนเรายังไงคะ เอารถมาเช็คระยะพร้อมกัน แล้วก็ปาร์ตี้สังสรรค์คาราโอเกะใดๆ นั่งแบบว่าพูดคุยพบปะเนาะ อันนี้ก็คือสะดวกมาก ดีมากไม่ต้องไปตรงอื่น เพราะว่าเราสามารถสั่งอะไรมาได้หมดเลย เขามีกาแฟมีอาหารมีทุกอย่างให้ แล้วตรงนี้ก็คือค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวแล้วก็ private มากจริงๆ
โอ้โชว์รูมใหญ่อลังการมากครับ service full service เลยต้องขอบคุณคุณตั๊บมากเลยครับวันนี้ที่พาชมครับ
ขอบคุณ มากๆค่ะ ยินดีมากๆนะคะขอบคุณนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้เห็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
service ของเราด้วยจากที่เราไม่เคยได้เปิดโชว์ให้ใครก็
ครับ ครับต่อไปรถจะมาบ่อยๆ
ขอบคุณยินดีมากๆค่ะขอบคุณอ้าว
สวัสดีค่ะคุณตา
สวัสดีค่ะคุณจ๋าค่ะสวัสดีค่
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณจ๋าครับ
สวัสดีค่ะคุณเปิ้ลค่ะ
ะ
สนุกจังเลยค่ะ อิ่มด้วย
ขอบคุณค่ะ
หายไปยาวเลย
ไม่นึกว่าแบบข้างหน้าเป็นตึกอย่างเงี้ย ข้างในจะแบบว่าครบเครื่องขนาดนี้เลยอะ
อืม ใช่
ดีมากค่ะ ขอบพระคุณมากค่
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ะ
ยินดีให้บริการนะคะ
แล้วรถก็เสร็จแล้วด้วยรวดเร็วอ่ะ
ครับ นะฮะ
แล้วเดี๋ยวให้คุณจ๋าไปรับรถ
งั้นเดี๋ยวไปรับรถกัน
รถเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
เย้รับรถเรียบร้อย
นี่ค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะที่มาใช้บริการ Benz BKK Group นะคะแล้วก็โอกาสหน้าถ้าเกิดสมมติท่านใดที่ไม่สะดวกค่ะก็สามารถโทรมานัดหมายกับทางเรานะคะให้ไปรับส่งที่บ้านได้ด้วยค่ะ
ครับ โอ
นี้่
ยเยี่ยมไปเลย
ไงเยี่ยมไปเลยอ่ะงั้นขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากค่ะ
ค่ะ
ครับดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ
ครับไป